วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ สี่วันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสี่จะมีการฉลองซุ้มประตู นี่ตอนนี้กำลังสร้างเสร็จ จะเริ่มฉลองกันวันที่ยี่สิบสี่ คือวันพรุ่งนี้ ซุ้มประตูวัด กันทอมใต้ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ งานเริ่มฉลองกันวัน ที่ยี่สิบสี่ คือพรุ่งนี้วันพุธที่ยี่สิบสี่เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เริ่มวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเมษายน สองห้าหกเจ็ด ณ วัดกันทอมใต้ ใครที่เข้ามาดูและกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ติดตามดูนะครับ วันพรุ่งนี้มาเที่ยวกันนะครับ ที่วัดกันทอมใต้ เริ่มวันที่ยี่สิบสี่มีล็อกคงคุย ล็อกคงคุยวันที่ยี่สิบเจ็ด มาเราจะพาไปดู วันนี้วันที่ยี่สิบสาม วันนี้เป็นวันที่ชาวบ้านเริ่ม จัดของจัดอะไรนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น วันที่จะเริ่มงาน คือวันที่ยี่สิบสี่ จัดเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยในวันนี้ อันนี้มันเป็นดอก อะไรประดับ เหมือนดอกสะแบง มีชาวบ้านมาประดับเตรียมพร้อมเยอะแยะ เราจะไปดูการเตรียมพร้อมของชาวบ้าน แล้วก็วัด เพราะว่างานเขาจะเริ่มวันพรุ่งนี้ ตรงนี้จะเป็นโรงครัวและโรงทาน ในวันพรุ่งนี้ คนก็จะมาเยอะ ต้องเตรียมการเอาไว้วันนี้ให้เสร็จ พรุ่งนี้เริ่มงาน ตรงนี้โรงทาน โรงทานอิ่มบุญ ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ในวันพรุ่งนี้ พระครูไกรสน ศาสนวงศ์ คือเจ้าอาวาสวัด กันทอมใต้ ปัจจุบันได้ทำเอก วันที่ยี่สิบสี่เป็นวันฉลองซุ้มประตูและฉลองศาลาการประเรียน พร้อมกัน วัดกันทอมใต้ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามเตรียมงานในวันพรุ่งนี้จะเริ่มฉลอง เริ่มฉลองกันวันที่ยี่สิบสี่ กุฏิรับรองสงฆ์ นี่คือกุฏิที่จะฉลองพร้อมๆกับ ซุ้มประตู ในวันที่ ยี่สิบสี่ ร่วมฉลองสมโภชตาตั้งพระ อุปัชนา ตาตั้งเจ้าคณะตำบลซุ้มประตู กุฏิรับรองสงฆ์ณวัดกันทอมใต้วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด ใครที่เข้ามาดูแล้ววันพรุ่งนี้เข้ามาเที่ยวนะครับ เริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ประดับประดาอย่างสวยมากเลย ก็จะมีการประดับ ที่สวย ที่สุดของชาวบ้านที่เขามาทำกัน อันนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วในวันพรุ่งนี้
ថាជីងលុយធ្វើភ្នែកទូចផានែកធំបើគីកាន់លេខឃើញក្រមុំថាខំជីងលុយថាតង់មកថាអេថាជីងលុយលុយអីយ៉ាយ៉ាថាជីក្រមុំថាខំជីងលុយតែនងខ្វាមកអេថាជីងលុយលុយអីយ៉ាយ៉ាថាជីងលុយលុយថាជីងលុយលុយអីយ៉ាយ៉ាជីងលុយលុយ ថាម៉ែអោស៊ូកមុំទួយកំមុំធំឡាប់ហើយថាម៉ែអោសុំមកត្រូវជីងលុយថាណាក់ម្ដងហាអេថាជីងលុយលុយអីយ៉ាយ៉ាថាជីងលុយយ៉ាជីងលុយ លុយ
ตรงนี้จะเป็นที่บูชา วัตถุมงคล ในวันพรุ่งนี้ เริ่มพรุ่งนี้นะครับ ตามราคาที่เขียนเอาไว้
លុយចេញចេញក្លងថាយ៉ាងទីថាកាន់លនជីងលុយនេះជីងលុយនឹងសនអុយអត់ដាបថាអេថាជីងលត់ថាខំតានកូនគ្រូ ថាជីងលុយលុយយ៉ាយ៉ាយ៉ាថាជីងលុយ លុយថាជីង លុយលុយអាយ៉ា ហ៊ី
ศาลา รับรอง รองสงฆ์นะครับ
យ៉ាជីង លុយ លុយ
นี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อย
โรลออนที่ใช้อยู่ทำวงแขนกลับมาคล้ำต้องนีเวียซี Glow Formula เปลี่ยนวงแขนให้ glow ใสไม่ drop
เทสโต้สาหร่ายเยอะ อร่อยเกินต้าน โทษทีนะ สาหร่ายที่เยอะ
อันนี้ลูกรอก ลูกรอก ที่ทำผ้าป่าลอยฟ้า เขาจะหมุนนะ จะหมุนลูกรอกตัวนี้ แล้วก็ เอาเงินใส่ เอาเงินใส่ตามนี้ แล้วก็ชักลอกขึ้นไปบนนู่น เป็นผ้าป่าลอยฟ้า สำหรับผู้ที่มาทำบุญ ตรงนี้เป็นสถานที่ ที่จัด ชาวบ้านเริ่มมาจัด ของเตรียมวันพรุ่งนี้ขายของ แล้วก็ทำบุญ ไปด้วย พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสี่เป็นวันที่จะเฉลิมฉลองเป็น เริ่มกันในวันที่ยี่สิบสี่ ฉลองใหญ่
มาชวนเราดื่มให้ดื่มด้วยกัน เอาเลยเพื่อนฉัน กันเรื่องมาเลยพวกได้เต็มที่ เพื่อนจะกลับ ขยับอีกที โอกาสหน้ามีพบกันเหมือนเดิม
ใครที่เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามวันนี้เราจะตั้ง อยู่ที่นี่ทำ ถ่ายคลิปอยู่ที่นี่ก็ประมาณสี่วันเริ่มวันที่ยี่สิบสี่ สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเราจะถ่ายทำอยู่ตรงนี้ กดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
ได้แต่เฝ้าคอยเมียงมองเนื้อนิ่มละมุน ใจนี้พี่กลัวจะไม
พรุ่งนี้เสลิม ฉลองใหญ่แล้วครับ เริ่มแล้วพรุ่งนี้ อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆ วันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน ที่วัดกันทอมใต้ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เริ่มแล้วครับ อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆในวันพรุ่งนี้ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วัดกันถ่อมใต้ ตำบลกันทอม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ฉลองซุ้มประตูและ กุฏิรับรองสงฆ์ ที่สร้างมาหลายปีแล้วเพิ่งจะเสร็จวันนี้เป็น เริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ เริ่มฉลอง ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่จะเข้ามาเที่ยว วัดกันถ่อมใต้ในวันที่ ยี่สิบสี่ วันพรุ่งนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเราจะปักหลักทำคลิปอยู่ที่นี่ประมาณ สี่วันสี่คืนครับ คอยติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย